อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน ก็ ในการ ที่ญาติโยมทั้งหลายที่ตั้งใจ ที่จะ เจริญ ในเรื่องการรักษาศีลห้า เป็นชีวิตประจำวันนั้น ถือว่า เป็นการอยู่ด้วยความ มีความผาสุก เพราะว่าศีลห้านั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้เป็นหลักประกันแน่นอนว่า สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทเย เป็นพุทธดำรัสที่ตรัสไว้ ให้ญาติโยมพุทธบริษัทได้ปฏิบัติในเรื่องศีลห้า เช่นปาณาติบาต เว้นจากการฆ่าสัตว์ สองอทินนาทานเว้นจากการลักทรัพย์สาม กาเมสุมิจฉาจารเว้นจากการประพฤติผิดร่วมประเวณี สี่มุสาวาทเว้นจากการกล่าวเท็จเพื่อโจทย์บุคคลอื่นเขาให้เสียหาย ห้า สุราเมรยะ มัชฌะเว้นจากการดื่ม สุรายาเมาพร้อมทั้งยาบ้ายาม้าเป็นต้น นี่เป็น ศีลห้าที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เมื่อเรา รักษาศีลห้าได้อย่างนี้แล้วความผาสุกจะเกิดขึ้นในครอบครัวของเราเป็นต้น ดังองค์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อเราปฏิบัติศีลห้ามีเมตตา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้อหนึ่งมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายใจของเราก็จะสบาย เห็นแล้วก็มีเมตตา สองนั่น ก็ มีแต่การให้ ไม่ไม่มีความโลภอยากได้ของเขา เป็นต้น สามนั่นก็มีแต่การ สันโดษ ในการที่เรา พอใจของที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสิ่งของบ้านเรือนบ้านช่องทั้งหลายแม้แต่ลูกเมียภรรยาก็สันโดษ สี่นั่น เราก็ตั้งใจพูดที่เป็นสิ่งมงคล ให้กับบุคคลอื่นได้ปฏิบัติ ไม่คิดอาฆาตมาตร้ายให้บุคคลอื่นได้เดือดร้อนห้านั่น เมื่อเราตั้งใจปฏิบัติเว้นจาก สุรายาเมายาบ้ายามาแล้วนี่ ปัญญามันก็เกิดสุขภาพก็ดีแข็งแรง เงินทองก็ไม่ต้องสูญหาย นี่เป็นชีวิตประจำวันที่เราจะประพฤติปฏิบัติได้ แต่บางโยมบางท่านบอกว่าปฏิบัติทั้งห้าข้อนั้นมันลำบากเหลือเกิน ก็ไม่เป็นไรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรก็ได้ให้มันได้ มีความสุขกายเพราะว่าศีลของเรานั้นแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งก็ตามให้สมกับพุทธดำรัสว่าสีเลนะสุขติยันติเมื่อเรามีศีล แล้วความสุขกายสบายใจก็จะเกิดขึ้นสีเลนะโภคสัมปทาเมื่อเรามีศีลแล้วโภคสมบัติทั้งหลายมันเกิดขึ้นเอง สีเลนะนิพุติยันติของที่เราปรารถนามันยากแสนยากถ้าเราปฏิบัติศีลข้อใดข้อหนึ่งก็ดีให้มันมั่นคงสิ่งของนั้นมันก็ได้มาด้วยความที่เรา ปฏิบัตินี่คือศีลห้าข้อ จะปฏิบัติข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะโยมนะถ้าโยมบอกว่าเอ๊ะปฏิบัติไม่ได้เลยนี่ก็เอาสักข้อหนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรง ตรัสไว้เป็นหลักประกันเมื่อเราปฏิบัติดีอย่างนี้แล้วสิ่งใด เราก็สามารถจะ นึกขึ้นได้เพราะว่าเราสมบูรณ์ด้วยการประพฤติปฏิบัติในศีลนั้นก็ต้องขอเจริญพรนะโยมนะ <laughs> วันนี้อาตมาก็ พอเจริญพรญาติโยมพอเป็นแนวทางปฏิบัติในเรื่องศีลห้าเป็นเบื้องต้นก่อนนะโยมนะก็ขอเจริญพรนะ
สวัสดีค่ะ ในฐานะที่ฉันเป็นชาวพุทธนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งเป็นข้าราชการครูสอนนักเรียน ดิฉันเห็นความสำคัญของการที่จะสอนให้นักเรียนเนี่ยมีศีลห้า แล้วก็พยายามที่จะฝึกฝนนักเรียนให้ปฏิบัติ ตามศีลห้าทั้งห้าข้อ ให้ได้เป็น กิจวัตรประจำวันของเด็ก แล้วก็เราก็จะปรากฏเห็นว่าเด็กเนี่ยก็ มีความสำเร็จนะคะในระดับหนึ่งในการที่จะเป็นชาวพุทธ ตามแนวของโรงเรียนวิถีพุทธ เด็กสามารถที่จะปฏิบัติ ได้ตามศีลห้าถึงจะไม่ครบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จากการประเมินแล้วเด็กที่อยู่ในโรงเรียนของเราก็สามารถที่จะปฏิบัติได้
เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไป แล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง
อ๋อดีมากเลยครับ ถ้าเป็นหมู่บ้านศีลห้านะครับทำให้คนมีจิตใจดีขึ้นแล้วก็ทำบุญมากขึ้นครับ
ธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มี
รุ่นเยอะค่ะ นะคะ เราก็พยายาม ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆดึงเขาออกมา เพราะว่าอันนี้เราจะไปทำทีเดียวเลย มันก็ไม่ได้ ต้องค่อยๆธรรมชาติคนเราไม่ชอบอะไรที่บังคับ แต่เขาจะขอความร่วมมือ <laughs> แต่ก็จะสำเร็จค่ะดูแล้วโอเค เพราะพ่อแม่ทุกคนก็อยากให้เห็นลูกครอบครัวนะคะ สถาบันครอบครัวนี้สำคัญ <laughs> ทุกอย่างอยู่ที่ครอบครัว
ความเจริญจำแนกธรรม สั่งสอน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา